บุญนะ โอ้ย อ้าวอะไร ว่าได้เล่น
จะวิ่งครับปกติเวลาเขาจะเคยวิ่งไปกินหลังรถ ครับไหนลองลองเอาเอามาให้เตะก่อน ลองเอาให้ตัวนี้เตะก่อน
เหยียบแตก
ลอง ไป
ตีเข้าไปแบบ
ลองเอาให้บัวบานเตะก่อน
ย่าไปหนูจะถือให้ แตกไหมของอุ้มบุญนะ โอ้ย อ้าวอะไร ว่าได้เล่น ยา เหยียบแต่ตัว
เหยียบ มันเหยียบ
เกือบแล้วเมื่อกี้เกือบแล้ว
ก็เป็นแนวแล้วนี่ เหยียบแล้วเครียดพร้อมเลย
อื้อเหรออื้อเหรอ
ดูเลย
ยายายาห่องเลยว่ะ
ไม่กล้าเสี่ยงนะครับเดี๋ยวอุ้มบุญจะไม่ได้เล่นนะครับไอ้อุ้มบุญในตัวเล็กเหยียบไม่แตกแต่ตัวนี้นะไม่เหลือ
แตกแน่ๆ
เปลี่ยนเปลี่ยนของน้องเบ
ห่องเอาเลยว่ะเมื่อิกี้ไหม
ด ดูครับเพื่อนอุ้มให้บพี่บัวบานเกือบทำร้ายแล้วนะครับอุ้มบุญเอ้ย
ดีนะยายายาท่านเนาะ หุ่นไปทั้งหมดเหรอ
ของบัวบานต้องเป็นลูกเบตอง
<laughs>
ลูกเบตองไม่เดี๋ยวมาแตก แต่ฮัลโหลฮัลโหล
ย้อนเบิ่ง
เออ
อื้ออื้อ <laughs> สีแดงด้วยนะ
ว่าไปเลย เครียดแล้ว
เฮ้ยเลยว่าเสียงห่องมา
มันสีจะแตกแล้วจัง
แตกแล้วนะเมื่อกี้ยกขาแต่แล้ว เขาฝึกกันจากไหนวะ
รู้ไหมทำไมเขาเหยียบครับเขาเรียกว่าเป็นลูกมะพร้าว เขาก็เลยอยากจะเหยียบ
อืม มะพร้าวสีแดงด้วยนะวันนี้
อืม
ใจฉินซิกันเลย
มะพร้าวสีแดง ช้างมะบานช้างดำแดง
เขาแนมเห็นน้ำพร้อมเป็นสีแดงหรือเปล่า
ฮะ เห็นเป็นสีแดงเหรอ
บอกมันมันเป็นสีโดดเด่นไหม ห้องเอาเลยว่าเมื่อกี้แม่เออแล้วว่า
ของ เออเราไปซื้อมาให้
มีแบบว่าแตกวะ
แบบว่าแตกกันสิมีบ่
ปวดลองเฮ็ดใหม่เบิ่ง
มันสิเหยียบของเขาแตก อยู่บุญจะไม่ได้เล่น อยู่นี่นะ
ถอย ถอยละ
อย่าเลย
ถอย
อย่าเลย
ถอยเลยวะ <laughs>
คงไม่ได้คงไม่ได้แล้ว จะเหยียบอย่างเดียวเลย
จอบแต่จะเหยียบเนาะ
จอดดูสิเหยียบเลย มามาเลยกันมา
ถอยดากถอยดาก ถอยดาก <laughs> ถอยดากถอยดาก
เอาทีนึงเอา อันนี้เกี่ยวไปไก่
ยกแล้วนั่น นั่น แน่
เอาเอา
เออ บ่แม่นของกินเลย
เอาเตะบอลโชว์เขาเบิ้ง เตะเป็นบอลอ่ะ
หันดาบไปเหรอ
ของก็คือดอกเดี๋ยว ลูกบอลอุ่มอุ่มบุญมันสีห่างเดี๋ยวเอาไปล้างก่อน เดี๋ยวเอาไปล้างก่อน
นู่นนู่นน้ำน้ำ
เอาไปล้างน้ำก่อน มาตามมาไปล้างน้ำก่อน
อู้เล็กอันนี้เป็นตาย่านแต่ว่านี่ไหม
ไหน
เอา
เขียดแห้งของเอาเลยวะมึน
ตลกอาการเมื่อกี้น่ะ
เขียดแห้ง
เข้าจาดบอกเมื่อกี้ ย่าแต่เป็นข้าวจาดแต่ไหม
เดี๋ยว
ห้องเลยอ้าวเลย เขาก็คือเด็กหน่อยเนาะ
เด็กน้อยมาหูว่าแต่ของกิน
เอาให้เจ๊อุ้มบุญ
อ่ะอุ้มบุญเลยนะครับเตรียมเอาลูกบอลนะเดี๋ยวเอาไปให้ โอเคไปไปหาอุ้มบุญกัน
เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
เดี๋ยวถ่ายตัวบัน เออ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 ก็เห็นว่า ลูกบอลอยู่กับเรา จะได้ลูกบอลวะ แล้วซื้อมาให้ เอาว่าสียัง อืม
สีเขียว
อืม อืม ไม่แม่นดอกเผาได้ลายนี่ มันลูกบอล เออ อย่าเตี้ยเดี๋ยวเขาอยากเล่นนะฮะอยากเล่นลูกบอล อืม อืม อยากเล่นลูกบอล มันบอลเล่นมันเหยียบ โอเคครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้บัวบานด้วยนะครับถ้าสนใจแหวนหางช้างของขลังจากช้างก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับที่เพจแหวนหางช้างของขลังจากช้าง ครับลิงก์อยู่ที่ใต้วิดีโอทุกวิดีโอครับสวัสดีครับ